อ่ะเร็ว จัดเลยแล้วน็อกได้น็อกกันน็อกได้น็อกไปเลย มันต้องอย่างงั้นนี่เอา ตี ตีกดตีแล้ว <laughs> นี่ไม่ต้องแต่งตัวไม่ต้องไปแต่งตัวเห็นไหม เราได้ไปคุ้นเคยไปวันลุมพินี สั่งรบ ไปแล้ววันลุมพินีไปแล้ว สั่งปราบสั่งรบ พอชกวันลุมพินีแล้วต้อง เอาแบบอย่างเขาชกให้ดียกแรกลุย ลุยเลยเอาที ห้ายกห้ายก เตะซ้าย เตะต่อย รวบตี ตีเอากด ตีตีตีนี่มันต้องอย่างนั้น นี่เอาให้มันเอาให้มัน เอากันให้สดๆเลยเตะซ้ายต่อยซ้ายรวบแขนเอาเงินล็อก แบตตะเปิบแบตตะเปิบ เขย่าขยมล็อกแขนล็อกแขน ปล่อยมือ กรรมการเตือน
พี่เลี้ยงลงครับไม่ขึ้นครับ
กองเชียร์ทางธรรมตะเปิบ ลงหน่อย มาตะเปิบตะบนราม ลูกขวัญ น้ำเงินเอาโดนโดน โดนแล้ว ตี แล้ว ตีเพชรเปิบลูกขวัญ ลูกขวัญต้องโต้ลูกขวัญต้องโต้ เอากดล็อก ตี เพชรเปิบตี ลูกขวัญรอบวกอยู่อย่าลืมอย่าลืมสวนอย่าลืมสวน รับอย่างเดียวไม่ได้ฮะ ลูกขวัญ เพชรเปิบเตะซ้าย เข้า ล็อกคอ ปล่อยมือหมดยกก่อนพักหน่อยพักหน่อย ต่อไปก็จะเป็นคู่ หนึ่งเสียงกับยอดอุบล
ครับหนึ่งสยามมาแล้ว 4,000 นะครับให้
ยอดอุบลว่าอย่างไรบนสุรินทร์
มีไหมมีไหมถ้าไม่มีจะได้ส่งคืนครับ
ต้องมี ฮะ ยอดอุบลเนี่ยประเภทหมัดหนัก ต่อยแรง เคยต่อยคู่ต่อสู้ได้ชักมาแล้วหลายราย <laughs> วันนี้เจอหนึ่งสยามนะบวนสู้ ยังไงก็ต้องสู้ครับ เพชรศักดาไปวางแล้วเพชรศักดา นี่ทีมงานของยอดอุบล กับหนึ่งสยาม ทีมงานน้องเปรี้ยวหงฟ้าแจ้งยอดด้วยนะ น้องเปรี้ยวหงฟ้า และข้าวหอมกับพิงกี้ กุ้งเต้นตะวันส่อง สันติภาพกับเทพฤาษีเอาให้จบหน้านี้ก่อน ดูกันไปเรื่อยๆ16ไปที่โคกจำเริญตานีปราสาทเพชรพนมรุ้งตัดสิน เวทีนี้แหละเวทีขุนพล17ไปที่นนนารายณ์งานบุญบั้งไฟ หน้าที่ว่าการอำเภอนนนารายณ์ วันที่20ก็ที่วัดตากลางตำบลท่าตูมเกียรติที่บางดอกตำบลปรือปราสาทเจ้า มาแล้วมันเอาจริงแล้วตอนนี้เอาจริงแล้วหมดติ้วสั่งเข้มแล้วติ้วเข้มมาแล้ว เสียชื่อหมดชิด นี่ มันต้องเต็มที่ ลูกพี่นี่เต็มที่ลูกน้องก็ต้องเต็มที่
แข้งเอาแข้งซ้ายด้วยดิเอาแข้งซ้ายด้วยดิ ดึงมาดึงมา ดึงมาตี
เอาละเอาละสู้แล้วสู้แล้วลูกขวัญสู้แล้วหมัดมาแล้ว หมัดมาแล้วมา กดเอา เอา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  ยังไงดีเอ่ยแบบไหนเอ่ยคนละยกโดนต่อยท้องเพชรเปิบ รวบล็อกคอเขย่าเขย่าเขย่าตีไม่ได้กดกดไว้ก่อนกดไว้ก่อนเอาแรงเอาแรง โอ้โห คนนี้ ผลัดกันทำ ผลัดกันได้ผลัดกันโดน รวบตีตี ตีกดได้เพชรเพิ่มตี เอาเพชรเพิ่มเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างตี ลูกขวัญโต้ เพชรเพิ่มตี เขย่าเขย่าแล้วตี คุณแม่สวัสดีนี่ก็ลุ้นเหลือเกิน เอามัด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 ไปแล้วโอ้โอ้ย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 โอ้
โอ้
ย
โห
จบแล้วฮะหมดติ้ว
ไฟไหม้ไฟไหม้
หมดติ้ว โอ้ นี่รู้มือไหม โอ้ กองเกียรติตีเข่าเขาได้ดีพอโดนหมัดยังไงเงิบเลยครับ เรียบร้อยเลยโอ้โห นี่ฮะ ลูกขวัญลูกขวัญหมดติ้วปราสาท